สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนนะคะ วันนี้จะพามา ปลูกชายชลนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นชิ้นตานะคะที่เราไปซื้อมาเนาะ ซื้อมา 10 ชิ้นนะคะแล้ววันนี้เราจะมาลงปลูกกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ 2564 นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพามาปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ค่ะ ก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ก็วางลงไปเลยค่ะ นี่วางลงไปอย่างนี้นะคะ แยกเขาลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม วางลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำเขาไปอบนะคะ วางไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำเขา ไปวางไว้ในตู้อบนะคะเพื่อนๆ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโต เป็นอย่างไรบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยายน 2564 นะคะเพื่อนๆ ก็เห็นไหมคะเพื่อนๆ <coughs> ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เขาก็เริ่มสวยแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ชายชลที่เราชำไว้นะคะ มีเพื่อนบ้านขอแบ่งไปเนาะก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็เริ่มมีใบที่2แล้ว บางอันก็จะเป็น1ใบ ก็จะมีเริ่มมีหลอดมาแล้วค่ะ เริ่มมีสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่มีสีเลย อันนี้ก็เพิ่งเริ่มมีใบเดียวค่ะ อันนี้สีแจ่มสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มปี ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ตัวนี้อันนี้กระถางนี้ ส่วนอันนี้ก็เห็นไหมคะ รากเริ่มแทงแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้น่าจะกัดสีนะคะ พวกที่กัดสีเนี่ยเขาจะงอกช้านิดนึงนะคะ เห็นไหมแต่พวกที่กัดสีแดงออกมาน้อยอ่ะจะงอกไวค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเนาะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเนาะ ผ่านมา20 กว่าวันเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะชายชลที่เรา ทำไว้นะคะนี่ อันนี้ก็เป็น ต้นแม่พันธุ์นะคะนี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ